โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ พาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องนะครับ เดินทางนะครับผม วันนี้มาหาปู่ทุ่งฝนครับ มีงานบุญ จะมีงานบุญ <coughs> วันที่ 9 บ่พ่อ
ครับ
9
เมษา
เมษายน 2567 67 นะครับ
67
อันนี้ก็ของใส่สอยดาวบ่พ่อ
ครับ
ของหลากหลายเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ทั้งบุญ บ่าวเฒ่าเดี๋ยวย่างไปถ่ายให้เบิ่งท่านผู้ชม อันนี้คุณพ่อเพิ่นก็ซอยกันเฮ็ด อันนี้ก็ไม้กวาด
เขียง 300 กว่า
เขียงบ่พ่อ
ด้ามจก 300 ด้ามจก
เอานะครับ
ตัง 100 กว่า
พามาเบิ่งทั้งพี่ อันนี้คุณพ่อเพิ่นเฮ็ดงานแล้วเพิ่นกะฮ้อน เพิ่นกะเอนหลังแหน่เนาะพ่อเนาะ พี่ ของสอยดาว รางวัลใหญ่ก็มีอยู่ทั้งกุดปูว่า จักพัดลม จักตู้เย็น พี่น้อง อยากได้บ่ครับนี่ อันนี้บ้านเฮาเอิ้นว่าตังเด้อพี่น้องเด้อ เป็นแนวนั่งไหมพี่น้อง เอิ้นว่าตังนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวตากปลา บ่แม่นตากได้แต่ปลา เนื้อก็ตากได้ <laughs> อันนี้ก็ด้ามบักจกนะครับท่านผู้ชม ด้ามบักจก ไม้กวาด ฮู้จักบ่ครับ ด้ามบักจก ด้ามจอบเฮา ด้ามจอบ ด้ามเสียม พุ้นนะครับ เขียง กะต่าพี่น้อง นี่ครับ ของรางวัลสอยดาวเด้อพี่น้องเด้อนะครับ พุ้นนะ เขียงนี่บ่าวเฒ่าอยากได้ อยากได้ท่านผู้ชมนะครับ ถ้าได้มาก็จะมาทำบุญนำปู่อยู่นะครับ มาสอยดาว โอ้ ช่วงนี้ไปวัดใดนะครับ ของสอยดาวหลาย วันที่ 9 บ่ปู่
นี่เราขวด
ปู่วันที่ 9 บ่ครับ วันที่ 9 วัดโพชัยเด้อพี่น้องเด้อ ตำบลทุ่งฝน อำเภอทุ่งฝนนะครับ
แต่ว่าเฮ็ดแล้วมันบ่ดีก็เลยถอด เฮ็ดแบบนี้เบิด นั่น เฮ็ดแบบนั้นเบิดนะ
ป้าดว่าด้ามบักจกก็มีเนาะ
มีซุอย่าง
เหลือ นั่นน่ะ เหลือแต่บ่มีไอ้ดวงมันให้นะ
โอ้
เอาดวงมันใส่นำบ่ได้บ่พ่อ
เพิ่นว่าจักบาทครับ สอยดาว
25
เอา คือสิพิเศษปลายปู่
สี่บัตรร้อย
สี่บัตรร้อย อ๋อ เอาเป็นสี่บัตรร้อยจังไง
เจ้าว่าซั่น กรรมการเขาเจ้าว่าซั่น
จกวันที่ 9 บ่พ่อ
ของรางวัลหลายนะครับ
8 บ่ปู่ คือที่ 9
เออ 8 นะ เออ 9 บ่
เอาหมอลำกับวันที่ 9 มื้อเดียวกันเลยบ่ปู่
หมอลำน่ะวันที่ 9
โอ้ พร้อมกัน จกวันที่ 9 เอาบาดนี้
วัดโพชัยเด้อพี่น้องเด้อ มาทำบุญนำกัน ผู้ใดกลับมาบ้านสงกรานต์เฮา
สี่บัตรร้อย
นะครับ 9 เมษายน
มาวันที่ 8 ก็มีแต่เตรียมการปฐมฤกษ์
ใหญ่สุดแม่นหยังค่ะปู่ ใหญ่สุดแม่นหยัง
ใหญ่สุด
จ้ะ
กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ครับ นะครับผม เอา
สาธุค่ะปู่
พามาเบิ่งโชคนำกันพี่น้อง
ได้โชคจังได๋คือบ่มีโชคจักเทื่อ
แล้วปู่ได้
ลองไปเรื่อยๆเนาะ
ได้โชคแล้วก็จะได้มาทำบุญนำปู่
มื้อใดมื้อหนึ่งก็เขาคือเอาแล้วเนาะ
ครับ
แม่นค่ะปู่
งานวันที่ 9 เมษายน 2567 ด้วยพี่น้องเด้อ วัดโพชัยนะครับ วัดโพชัย บ้านโพชัยนะครับ
บ้านท่าช่วง
เออ บ้านท่าช่วงพี่น้อง
บ้านก็ลงแล้ว
บ้านท่าช่วงพี่น้อง
ตำบลทุ่งฝน
ครับ ตำบลทุ่งฝน อำเภอทุ่งฝน จังหวัดอุดรธานีพี่น้อง มาทำบุญนำกันหลายๆ เด้อนะครับผม มาสอยดาว มาเบิ่งหมอลำ หมอลำซิ่งยังกังเว็น
ไปเอาปลา เอาจะไปเอาปลาเดินน้ำเล็กก็รอ
ปลายังล่ะพ่อ
ปลา
ปลามันขึ้นมาจังได
มันสะเดิดบ่ค่ะ
ตาย มันตายบ่
มันฮ้อนเด้อพ่อ
มันนอกน้ำบ่ สะเดิดมันฮ้อน
บ้านท่าช่วงเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ
โอ้ มันโหลด
มาหาปู่นะครับ รางวัลใหญ่กะหลาย ตู้เย็น พัดลม ทีวีนะครับ บัตร 4 บัตร 100 พี่น้อง ปู่ว่าเอาเป็น 4 บัตร 100 นะครับ บางวัดเพิ่นก็บัตรละ 20 แต่ว่าปู่ว่าอยู่นี่เอาบัตรละ 25 4 บัตร 100
ว่ามันเป็นรางวัลใหญ่ๆ เนาะ
ครับ ตามเฮ็ดบุญนำพี่น้อง ของรางวัลนี่คุ้มค่าอยู่แล้วครับผม วิ่ง 4 4 กับ 9 นะครับ <coughs> ได้โชคพร้อมพี่น้อง ได้โชควันที่ 1 นะครับ ก็มาบุญ มาเอาบุญ มาเบิ่งหมอลำ แต่ของรางวัลนี้ ของรางวัลใหญ่อยู่เทิงกุฏิปู่เด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ถ่ายเบิ่งพัดลม ตู้เย็น ทีวี โทรทัศน์
ทีวีกับโทรทัศน์บ่อนเดียวกัน
เอานะครับ
เอา คุณพ่อมันสิเฮ็ดจังได๋เอาบัดนี้ปลา
ให้แปดคู่คือ เอาลงให้เราเนาะ ติดเนาะ
ครับปู่
ว่าติดกันบ่ลงตัวติดน่ะ
ลงติดไปแล้วปู่ แล้วก็ปู่ก็ตัดให้ครับผม แล้วปู่ก็เน้นให้ เอาตัวเน้น ท่านผู้ชม เห็นเลขติดปู่ไปนำ
2 3 4
2 3 6 7 เลขติด
แปดคู่คือเก่า กลับมาหม่องเก่า
กลับมาหม่องเก่าบ่
มาหม่องเก่า
ครับ
อันคิดว่าสิหักตัดตัดตัด คิดบ่ทัน
ครับ
ก็ดีหักตัด เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งอันนั้นก่อน
อันไหนปู่ ท่านผู้ชม นะครับ ปู่ให้ อันนี้แปดคู่ <coughs> นะครับ ปู่จะเบิ่งสูตรตัวตัดให้นะครับ 34ป่ะปู เป็นสูตรของปู
ตัดที่แล้ว ทำทีตัดที่ละ3 4บ่มีก็ตัด
บ่มีกระตัดติปู
อืม
ตัวมากกว่าค่ะปู
อืม โอเค โอเค
47กระตัดท่านผู้ชม อืม โอ้
โอ้คือตัดเหล็กดังค่ะปู
96
โอ้
92 96 92นี่ดังนี่ปู
นี่เลยกลาง
อืม
โอ้
เดี๋ยวจะคู่
จะอยู่
เดี๋ยวอยู่
1 2 3
สามคู่ค่ะ
เออถ้าไผมากระเสือเด้อ
วงในปูตัวใดเน้นปู
ไผ ไผมากระเสือเอา
ครับตัวเน้นวงให้ในปู
ลองเนาะ ค่อยมาตัวนี้
อืม
46
เหลือ3 คู่เหลือ 3คู่เหลือ 3คู่
42ก็ร่องกับ 97 เหลืออยู่3คู่นะปูเนาะ
เหลือ3คู่
เหลือ3คู่ท่านผู้ชม
เฮ้ย
ฝันดีว่าปูใกล้งานบุญนี่ฝันดีป่ะครับผม
เดี๋ยวมันเป็นอันนี้ข้อยสิเสริมข้อยก็คิดมักแต่เพิ่นอยู่พ่อใหญ่เราฝันแต่ว่าข้อยก็ฝันอยู่
ครับ ผู้ใดฝันก็ปู
พ่อใหญ่เฒ่า
อืม
เราฝันว่าไก่
ครับ
ไก่ ไก่ไปไข่อยู่หน้าตักของปู่สตะนะ
โอ
อื้ ม
ไกลไปใครอยู่หนาวองค์ปู
หน้าตักนี่สิเลย
ครับ
อืม
เพิ่นก็ถามพ่อฟังเลยถือเลข ก็เลยว่า
ครับ
ถ้าให้ตีเป็นเลขก็9707นั่นล่ะ
ครับ
อยู่ข้างหน้าเลยนะมันตักเลยนะมัน
ครับ
แล้วก็ถ้ามันเป็นได้มันก็เป็นเลขบนบ่แม่นบ่ล่ะ
หน้า
ค่ะ
อันนี้เราคิดเอาดอกว่าเลขบนเลขล่างก็ได้ก็เป็นไปได้เบิด
ครับ
มันเป็น97
หน้าองค์ปูพญานาคเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมหน้าองค์ปู
97
เพิ่นฝันว่าไกลไปใครอยู่นั่น
07แม่น 9707แล้วเมื่อคืนจั่งใดก็ฝันว่า
ครับผม
พู้นวันที่3
ครับ
ฝันว่ามาแต่บ้านกุดข่าพู้นบ้านกุดข่าพอดี มาฮอดนี่รถอีกผู้หนึ่งก็แล่นมาก่อนของสิแซงไปงูตัวห้วยมันส่ำเสาพู้นแหม
ครับ
คู่หนึ่งแหม
อืม
ยาวเป็น10เมตร
ครับ
ยาวสิเป็น10เมตรพู้นล่ะตัวใหญ่พี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
อูรูดมาแล้วตัวหนึ่งปรากฏมันคือจั่งอยู่นำกันนะ
ครับ
ค่ะ
อยู่หม้องที่สะพานก่อนสิฮอดสะพานมา
ครับ
อยู่นั่นก่อน มานี่เขาแล่นผ่านปึ๊บเขาเลยย้านเหยียบเขาเลยหลบมาพี่หลบจังหลบอยู่ข้างนี้เนาะ
ครับ
แล่นเหยียบเขาเลยแล่นผ่านไปปึ๊บอีกตัวหนึ่งเพิ่นเสดอไปมันก็แล่นออกหน้าเขาไปเลย
ครับปู
อืม
มันเป็นงูเผือก
เป็นงูเผือก
ใหญ่เลยเหรอใหญ่เลยเหรอ
โอ้
โอ้ใหญ่โอ้พี่ มันสิใหญ่กว่านี้บ่จัก
งูเผือกไงสองตัวเลยบ่ปู
ยาว ยาวอลาดออกหน้าข้อยอีกตัวหนึ่งเพิ่นบ่มานำ
อืม ครับ
มาตัวหนึ่ง
มาตัวหนึ่ง เอาปูเขียนเลข
ข้อยก็เลยว่าเลขสิมี 7แต่ว่าสูตรข้อยมาสิเนาะ
เลขมีเจ็ด ครับอันนี้สูตรปูได้ซีเอฟเก้า ครับเอาให้ปูเขียนเลขฟันให้
ข้อยเพิ่มเลขฝันไปเนาะ
ครับปูในนี่ปู
เดี๋ยวเราเด็กฝัน เขาสิตีฝันยังไงกันครับ แต่ว่าข่อยก็เลยว่าฝันเนาะทั้งพ่อใหญ่ทั้งข่อยเนาะ
ครับ
ข่อยตีข่อยจับเลขอยู่ จับเลขฝันตัวนี้ นั่นแหละ
พ่อใหญ่คนให้บ้านนี่บ่ปู
เอาพ่อใหญ่อันละ
พ่อใหญ่ซีบ่ครับผม
เออนั่นแหละ
โอ้ พ่อใหญ่ซีมันฝันแม่นเลยเด้อพี่น้อง
เพิ่นฝันแม่นของเพิ่นอยู่เด้อ เพิ่นฝันดูดูได้ฝันเกี่ยวในวัดนี่มีแต่ฝันคนอื่นบ่ค่อยฝันหรอก
ครับ
คนอื่นบ่ค่อยฝัน เลยมาเปรียบเทียบใส่เอ้า เอ้ยคือเด้แต่ก่อนข่อยก็ฝันว่างูลงมาไอ้เพิ่นปูลงมาหั่นบ่
ครับ
จ้ะ
ปูสตาลงมาเพิ่นข้างล่างกลายเป็นสร้างเลยเป็น79เด้
ครับแม่น
จ้ะ
กลายเป็นสร้างเลย79ข่อยซื้อบนอย่างเดียว
ปู
อืม
นี้
ครับ
ฝันว่า
เอานี่เลยเนาะเอาข่อยตาม
ไก่ไข่ใส่หน้า
ครับ
ข่อยตีเนาะ
ตัก ค่ะ หน้าตักปู่ศรีสัตนคราชเนาะค่ะ
แม่น เออ
ครับ
ไก่ไข่
907เลยนะปู
เออ
อืม
แม่นค่ะ
เขาเอาตัวนี้นำเขามักตัวนี้ คือข่อยเห็นงูสองตัวนะ
ครับ
ป๊าดหนูคือเดาใจปู่ถูกแท้
อืม
หนูก็คิดว่าปู่จะมักตัวนี้
งูใหญ่สองตัวเออ ตัวงูใหญ่สองตัวนะ
ครับ
อืม
ก็ฝันคนทีเอาเลยเด้
จ้ะ
งูใหญ่สองตัว
07นี่ตัดเอาเนาะปูเนาะ
แม่น
ครับ
ตัดเอาเฮานี่ก็ได้มันเป็นไปบ่ได้ที่ว่าไอ้สิว่า90นี่ก็เป็นบ่ได้ดอก
ครับ ต้องเป็น 07
บ่มีดอก มันจะเป็น97กับ07นี่น่ะ
ครับ
ถ้าเป็นได้
ครับ
ถ้ามันเป็นตามความฝันเนาะ
97ก็ตรง
เออ
<coughs> ในชุดปู
น่ะ
เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอ บนล่างกับตัวด้วยนะครับปู
ความฝันคือความฝันเนาะ
ครับผม
ลองใส่หาโชคหาทรัพย์ให้ยอดน่วมมี
ครับ
ได้ไปได้ใส่สงกรานต์เนาะ
ครับปู
ทำบุญทำทาน
สาธุค่ะปู่
บ่เข้ามานานแล้วล่ะก็เลยเอาปล่อยไป เฮ็ดไปเพื่อมันโชคมันเป็นแนวทางเนาะ
ครับปู ครับ ครับผม
ปลายังล่ะพ่อ
มันย้ายบ่ได้เด้
โอ้
ตัวใหญ่บ่
เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับ ปู่ทุ่งฝนนะครับท่านผู้ชมวิ่ง4กับ9 4กับ9เด่นซ้ำกันมาปู
ใช่
4กับ9นี่
ซ้ำกันนั่นล่ะ
ซ้ำกันพี่น้องเลขติด 2 3 6 7นะครับ 4 2 4 3 4 6 4 7 9 2 9 3 9 6 9 7นะครับปูตัดเลขดังจะดังมาจากไซสร้างครับสูตรปูตัดได้พี่น้องเนื้อปูได้มากกระติดไว้
เรียกว่า คิดว่ามานำกันยากอยู่ดอก เออติดเอา ตัดเอา
นะครับ ปูวงกลมให้เม็ดเดียว46ตัวรอง42กับ97นะครับเลขฝันนะครับฝันมานี่ครับพ่อใหญ่นะครับ พ่อสีนี่ครับ อยู่นี่แหละครับเพิ่นฝันว่าไก่ไปไข่อยู่หน้าตักองค์พญานาคองค์ปู่ศรีสัตนคราชนะพี่น้อง เพิ่นฝันว่าไก่ไปออกไข่ นะครับปู่เลยว่า907 07ตัดเอาได้อพี่น้องได้อ90เพราะว่าเป็นไปได้ยาก90กับ97นะครับ
เลข
227นี่เลขปูฝันงูใหญ่งูเผือกตัดหน้ารถ2ตัว นะครับตัวหนึ่งเลื่อยไปข้างหน้าแต่ว่าตัวหนึ่งบ่เลื่อยนะครับปูแล้วว่า27ครับปู
เลขตัดบ่แม่นเลขดับเด้
ครับ
แต่คิดว่ามันบ่น่ามี
ครับ
เอาไปมักไผบ่ก็ซื้อเอา บ่แม่นว่าเลขดับดอก
ไม่ใช่เลขดับเด้อพี่น้องเด้อตัวที่ปูตัดปูว่าเป็นตัวเลขที่ไม่น่ามา
คิดส่วนตัว
ครับ
เป็นส่วนบุคคลหรอก
ถ้าใครชอบติดไว้ได้เลย
ตัดให้มันคือตัดในความหมายตัดให้มันเหลือหน่อย
ตัดให้เหลือน้อยคู่ปูว่า
เบิ่งง่าย
ครับกราบสาธุครับปูแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับพอกันคลิปหน้านะครับแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ
สาธุ